ทุกคน สวัสดีค่ะหมอหลิวนะคะ ต้นหลิวคลินิกค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อกี้เลยก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันเนาะในเรื่องของตำแหน่งแผล วันนี้หมอก็เลยอัดเป็นคลิปเลยดีกว่า เพื่อที่จะให้ทุกคนแบบรู้เลยว่าเราแบบอยู่ตรงนี้เปิดแผลตรงไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ความรู้ไปหลายคลิปแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมทำสิ่งที่ต้องทำ กดเข้าไปค่ะ Channel YouTube นะคะ ต้นหลิวคลินิกค่ะ แล้วก็ Subscribe นอกจาก subscribe ก็กดกระดิ่ง ให้หมอด้วยนะคะ เพื่อที่จะว่าเห็นหมอเป็นคนแรกนั่นเองนะคะ เวลาหมออัดคลิปต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็อัพคลิปถี่มากเลยนะคะ ยิ่งกว่าเป็นยูทูบเบอร์นะคะนึกว่าจะเป็นอาชีพที่2ไปแล้วนะคะ ก็อันนี้นะคะก็เราจะมาคุยกันเรื่องของเรื่องจริงที่ต้องเจอเกี่ยวกับการดูดไขมันนะคะ เกี่ยวกับตำแหน่งแผลในการดูดไขมันนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลย ทุกคนไม่ต้องกังวลนะ คือเข้าใจ เพราะบางทีแบบเฮ้ยดูดมาแล้วแบบไม่อยากให้ใครรู้อ่ะแบบเอ้ยหนูไปออกกำลังกายกินคลีนค่ะหนูเลยผอมเองอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วก่อนอื่นหมอต้องบอกก่อน ทุกตำแหน่งที่เราใช้ในการเปิดแผลเพื่อดูดไขมัน หมอใช้เทคนิคซ่อนแผลทุกตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของแขนหรือหน้าท้องหรือขาอะไรก็ตามนะคะ หมอจะใช้เทคนิคซ่อนแผลทุกตำแหน่งเลย และตำแหน่งที่เราลงแผลเนี่ยก็ขนาดเพียงแค่ 2-3 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ไม่ได้ใหญ่เข้าใจไหม 2-3 มิลลิเมตรทุกคนเอาไม้บรรทัดขึ้นมาวัดดู 2-3 มิลลิเมตรไม่เกินนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปนะทั้งเทคนิคซ่อนแผลแล้วก็แผลขนาดเล็กอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกังวล ส่วนตำแหน่งของแผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแขนต้องบอกก่อนคนตัวเล็กแต่แขนใหญ่เยอะมาก ตัวเล็กแต่แขนใหญ่เวลาใส่เสื้อแขนสายเดี่ยวหรือแขนกุดอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบไม่สวยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เรามีแผลให้เขาเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความกังวลให้เขาเวลาใส่เสื้อผ้าอุ้ยจะต้องมาปิดปกปิดตรงนู้นนะตรงนี้นะอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นหมอจะบอกเลยดูดแขนไม่ต้องกังวลดูดแขนหมอจะซ่อนอยู่ตรงนี้ ข้อศอกโอเคไหม ปกติเราแทบจะข้อศอกนี้ก็เราแทบไม่เห็นอะไรเลยแล้วใช่ปะเนี่ยเพราะมันก็จะเป็นรอยย่นของผิวหนังตรงข้อศอกอยู่แล้วนะคะ ก็จะเปิดแผลแค่ข้างละ1แผลของแขนนะตรงข้อศอกเท่านั้นเองขนาดกรีดแค่ตรงนี้ปึ๊กเข้าไปนะคะ แค่นั้นเองนะของแขน แต่ถ้าเรามีนมน้อยด้วยนมน้อยหมอก็จะเปิดเหนือตรงรักแร้ไปเวลาเราพับแขนเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นเนาะแต่ส่วนถ้าเกิดใครดูดปีกหลังบนเพิ่มหมอก็จะลงแผลตรงแนวรอยพับแขนนะคะ ตรงด้านหลังแค่นั้นเอง ตรงเหนือรอยพับรักแร้เข้ามาเนาะอันนี้ก็จะซ่อนแผลไว้นะคะ ส่วนตรงหน้าท้อง อันนี้หน้าท้องเป็นอะไรที่ทุกคนกังวลมากๆเลย เพราะบางทีก็อยากใส่เสื้อแบบว่าเอวลอยบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หน้าท้องเนี่ยเปิดแผลทั้งหมด4แผลด้วยกันคือหน้าท้องบนหน้าท้องบนสองข้างเนาะแล้วก็หน้าท้องล่างสองข้างเท่านั้นเองก็คือติดท้องดูดท้องบนกับท้องล่างเพราะว่าถ้าเราดูดแค่ข้างล่างเนี่ยเวลาเก็บดูดด้านบนเนี่ยมันก็จะไม่เกลี้ยงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็พยายามเปิดแผลให้น้อยที่สุดที่สามารถดูดได้เกลี้ยงเพราะว่า keyword มันคือต้องเกลี้ยงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแผลไปนะคะซ่อนแผลอยู่ตรงใต้ราวนมพอนมลงมาทับก็ปิดแล้วหรือใส่เสื้อในก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะแล้วก็ตรงล่างเนี่ยคือเป็นแนวขอบกางเกงในหรือตรงแนวเชิงกรานแค่นั้นเองก็ไม่ได้แบบว่าเห็นชัดอะไรมากแล้วก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางของหน้าท้องอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูด
Okay.
LS เพิ่มถ้าดูด LS เพิ่มหมอจะเพิ่มอีก3ตำแหน่งเพิ่มมาจากหน้าท้องนะคะคือใต้สะดือนะคะก็จะเห็นเป็นรอยสะดืออยู่แล้วเราก็มองไม่รู้อยู่แล้วว่าอะไรเนอะใช่ไหมเป็นรอยสะดือไว้นะคะแล้วก็ด้านหลัง พอเราดูดเอวเนาะเราก็จะเปิดแผลตรงเอวด้านหลังเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะก็คือด้านหลังสองข้างนั่นเองนะคะเพื่อจะเก็บแนว LS เพราะถ้าเกิดเราดูดแต่ด้านหน้าเนี่ยไอเอวตรงด้านหลังมันก็จะเก็บไม่ได้ไม่เกลี้ยงทุกตำแหน่งหมอคิดไว้แล้วว่าต้องเปิดแผลน้อยที่สุดเพื่อให้ดูดได้เกลี้ยงมากที่สุดแล้วก็เกิดแผลน้อยที่สุดที่เราแบบไม่ต้องกังวลนะคะส่วนในเรื่องของขาถ้าขาเนี่ยเราก็จะมีทั้งขาในขานอกขาหน้าขาหลังนั่นเองส่วนในของขาเนี่ยถ้าเป็นขาด้านนอกนอกใช่ไหมมันก็จะมีส่วนของสะโพกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเปิด3แผลด้วยกันต่อข้างนะคะก็จะเปิดด้านบนซ่อนตรงขอบกางเกงในเหมือนกันก็คือเปิดตรงขอบเชิงกรานด้านบนแล้วก็เปิดทางด้านหลังอ่ะตรงใกล้ๆก้นนิดนึงนะคะแล้วก็ซ่อนลงมาอีกข้างหนึ่งก็คือตรงข้างเข่านะคะก็จะไม่ได้แบบใหญ่เยอะขนาดนั้นนะคะถ้าเป็นแผลขานอกก็คือจะเป็นเปิดแผล3แผลต่อข้างนั่นเองนะคะถ้า2ข้างก็6แผลแต่ไม่น่ากังวลเพราะมันอยู่คนละข้างเนาะ6ดูเหมือนน่ากลัวนะจริงๆไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นนะคะส่วนแผลขาในเนี่ยจะเปิดข้างละ2แผลก็คือข้างบนกับข้างล่างเพราะถ้าเกิดเปิดแค่ข้างบนอ่ะไม่เปิดข้างล่างเนี่ยมันดูดไม่เกลี้ยงเนอะใจทุกคนขาในเนี่ยจะเปิดข้างละ2แผลนะคะประมาณนี้ส่วนถ้าเป็นขาหน้าถ้าเราดูดพร้อมกับขานอกขาในจะสบายมากเลยก็จะเปิดแผลเพิ่มมีแค่ตำแหน่งเดียวก็คือตรงเหนือเข่าขึ้นมาเป็นรอยพับเข่า ดีไหมเลิศเนาะการถ้าเกิดเราดูดไขมันบริเวณใกล้เคียงกันพร้อมกันเนี่ยข้อดีคือเปิดแผลก็จะน้อยลง นะคะส่วนถ้าเราดูดขาหลังพร้อมกับขานอกขาในก็แทบไม่เปิดแผลเพิ่มแล้วนะคะยกเว้นถ้าแบบมันมีแบบกรณีที่มันยากจริงๆอาจจะเปิดเหนือใต้ข้อพับข้อเข่าขึ้นมานิดนึงตรงด้านหลังแค่นั้นเองแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เคสประมาณ 90% คือไม่ได้เปิดเพิ่มนะคะเพราะว่าเราใช้ แนวของตัวขานอกขาในในการช่วยดูดได้เพราะฉะนั้นก็ข้อดีนั่นเองนะคะในการดูดรอบขาก็คือจะทำให้แผลเนี่ยมันไม่ได้เปิดเยอะและอะไรประมาณนี้นะคะส่วนการดูดน่อง จะเปิดแผลแค่ตรงเอ็นร้อยหวายตรงข้อพับตรงเอ็นร้อยหวายนิดเดียวนะคะประมาณ 2-3 มิลเหมือนกันนะคะก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอาจจะมีเพิ่มเติมคือถ้าเราดูดขาด้านบนอยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่ได้เปิดแผลเพิ่มอะไรแต่ว่าถ้าในบางเคสที่มันโอ้โหไขมันตรงกระปุกด้านข้างเขาเยอะมากๆอาจจะมีเปิดตรงใต้หัวเข่ามานิดนึงแค่นั้นเองข้างละอีก1แผลตรงด้านนอกนะคะก็แผลก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะสำหรับสาวๆหลายๆคนนะคะก็จะมีปัญหากวนใจอีก2จุดนั่นเองก็คือแก้มกับเหนียงเนาะเพราะว่าบางคนอยากให้หน้าเรียวนะคะ V shape นะคะก็ตำแหน่งที่เปิดของเหนียงนะก็จะเปิดอยู่ตรงใต้กรามแต่ถ้าแก้มมันจะอยู่ตรงหน้ากกหูนะคะสิ่งหนึ่งที่คนทุกคนจะเข้าใจผิดก็คือจำนวนแผลกับจำนวนจุดทุกคนเข้าใจว่ามันคือสิ่งเดียวกันเช่นดูดหน้าท้อง 8-12 จุดโอ้โหฉันต้องมีแผล12 แผลเลยหรือเปล่าไม่ใช่โอเคไหม จุดกับแผลคนละเรื่องกันโอเคไหมตำแหน่งที่ใช้ในการดูดกับแผลเนี่ยคนละเรื่องกันนะคะไม่ต้องกังวลไปเช่นหมอนับแขน 2-6 จุดโหแขนฉันต้องมีแผลทั้งหมด 2-6 แผลหรือเปล่าไม่ใช่โอเคไหม
Okay.
จุดคือเป็นเรื่องในการเรียกว่าตำแหน่งนั้นเนี่ยมีนับกี่จุดแต่แผลเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะลงเพื่อตำแหน่งให้น้อยที่สุดใช้ในการดูดให้เกลี้ยงให้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็หมดความกังวลไปเลยนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะสรุปตามนี้ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจริงที่ต้องเจอเกี่ยวกับการดูดไขมันในเรื่องของตำแหน่งแผลในการดูดไขมันนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแขนหน้าท้องขานะคะ แล้วก็น่องเนาะปีกหลังนมน้อยนะนี่หมอก็แบบพูดเก็บให้หมดแล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ในเรื่องของการดูดไขมันนะคะ ว่าเรากลัวจะเป็นแผลเป็นหรืออะไรยังไงนะคะ คลิปแผลเป็นหมอพูดไปแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็กลับเข้าไปดูในคลิปของ YouTube เราได้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทิ้งได้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ก็จบกันไปแล้ว ก็วันนี้ก็ไปก่อนนะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็ถ้าดีนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งให้หมอด้วยนะคะ ก็จะได้เห็นหมอเป็นคนแรกนะคะ เวลาหมออัพคลิปต่างๆ เป็นความรู้ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นคลิปความรู้ดีๆที่ใช้ได้ตลอดชีวิตจริงๆนะคะ ก็ไปก่อนนะทุกคน ขอบคุณนะสำหรับการติดตาม บ๊ายบาย